อะไรที่ทำให้ค่าน้ำตาลคลาดเคลื่อนนะคะ แม้เราจะตรวจเวลาที่ใกล้เคียงกันนะคะ มีหลายคนที่เจอปัญหานี้นะคะ ตรวจน้ำตาลแล้วได้ค่าที่ไม่เท่ากันนะคะ อย่างแรกเราต้องสังเกตที่เครื่องก่อนนะคะ ว่าได้มาตรฐานมีอย.รับรองหรือเปล่านะคะ สาเหตุแรกเนี่ยคือเราทำความสะอาดบริเวณที่เจาะเนี่ยได้ไม่ดีพอนะ เราไม่ล้างมือก่อนตรวจนะคะ เราไม่เช็ดสำลีแอลกอฮอล์ก่อนตรวจทำให้ค่ามีโอกาสคลาดเคลื่อนได้นะคะ อย่างที่สองนะคะ แผ่นตรวจเราวางไว้ในอากาศที่นานจนเกินไป หรือบางท่านนะคะ แผ่นตรวจหมดอายุไปแล้วแล้วนำมาตรวจทำให้ค่าที่ได้ไม่คงที่และคลาดเคลื่อนได้ค่ะ ส่วนอย่างที่สามนะคะ ก็คือการเช็ดสำลีแอลกอฮอล์แล้วแอลกอฮอล์ปนเปื้อนกับสิ่งส่งตรวจสามารถทำให้ค่าคลาดเคลื่อนได้เหมือนกัน อย่างที่สี่นะคะ ก็คือการบีบเค้นเลือดจนมากเกินไปนะคะ ก็ทำให้การตรวจนะคะ แต่ละรอบไม่เท่ากัน และอย่างที่ห้านะคะ ที่จะยกตัวอย่างมาให้อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือช่วงเวลาของการตรวจนะคะ บางท่านนะคะ ตรวจในช่วงเวลาที่ห่างกันมากจนเกินไปนะคะ หรือว่าตรวจในช่วงเวลาที่ทานข้าวไปแล้วแล้วตรวจเลย ค่าที่ได้ก็จะไม่คงที่แล้วก็ได้ค่าที่คลาดเคลื่อนได้ค่ะ ลองไปตรวจวิธีที่ถูกต้องนะคะ แล้วลองไปสังเกตดูนะคะ ว่าเราตรวจถูกวิธีหรือเปล่า ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูนะคะ